โอ้ เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ยังมีใคร หรือไทยห่วงหา โอ้ เจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตา ให้
สวัสดีครับ ผมสัญชัยนะครับ จากร้านจรรยาค้าไม้ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับนำเสนอ บ้านไม้นะครับที่มี 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำนะครับ ตัวบ้านหลังนี้ราคาเฉพาะตัวบ้านนะครับ ราคาอยู่ที่ 700,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งและต่อเสาสูงนะครับ วัสดุโครงสร้างบ้านหลังนี้นะครับ โครงสร้างบ้านลอดเสเสานะครับ เป็นไม้เต็งไม้เนื้อแข็งนะครับ ซึ่งยาวตลอดเลยไม่มีต่อเลยนะครับ ส่วนฝาบ้านภายนอกเนี่ยจะเป็นไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่านะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นไม้เนื้อแข็งในตระกูลเดียวกันนะฮะ เกรดดีกว่าไม้เต็งขึ้นมานะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะสูงตามตัวขึ้นมาด้วยนะครับ การตกแต่งฝาบ้านหลังนี้นะครับ ภายในจะเป็นไม้ยางเก่านะครับ ก็ ก่อนเราขึ้นไปชมข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูงานรากฐานด้านล่างก่อนนะครับ ก็จะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ที่สงสัยว่าบ้านไม้น็อคดาวน์แบบเนี้ยมันสามารถต่อเสาสูงได้หรือเปล่านะครับ และวิธีการต่อเสาสูงเนี่ยต่อยังไง ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมจะอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้เวลาผมมาต่อเสาสูงนะครับ มันจะมีค่าแรงแยกออกจากราคาตัวบ้านนะครับ ผมจะคิดเฉพาะค่าแรงนะครับ ในการขุดหลุมเสาเทฟุตติ้งเนี่ยต้นละ 2,500 บาทนะครับ ไม่รวมค่าของนะครับ ลูกค้าซื้อหินปูนทรายและเสาปูนสำเร็จเตรียมไว้นะครับ วิธีการต่อเสาสูงของผมนะครับ ผมก็จะขุดหลุมนะครับ ขนาด 80 คูณ 80 เซนนะครับ ลึกลงไปเนี่ยเกือบ 1 เมตรเลย แล้วก็จากนั้นผมจะเท footing นะครับ ด้วยการผูกเหล็กนะครับ อย่างหลังเนี้ยผมผูกเหล็กข้ออ้อยนะครับ ขนาด 4 หุ่น ขนาดความหนาก็จะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ จะผูกเหล็ก 4 หุ่นนะครับ ของตัว footing นะฮะ เหล็กก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ ในการทำ footing ลูกค้าหลาย ๆ ท่านว่ากลัวมันจะทรุดต้องตอกเสาเข็มไหม กลับเรียนเลยนะครับว่าลักษณะโครงสร้างบ้านไม้ ไม่เหมือนบ้านปูนคอนกรีตนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยที่จะต้องตอกเสาเข็มในลักษณะพื้นที่หน้างานที่ไม่ได้ติดแม่น้ำหรือว่าไม่ได้ถมดินใหม่ที่ทับกลบบ่อน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำหนักบ้านเนี่ยประมาณ 4-5 ตัน และเป็นน้ำหนักกระจายตัวนะครับ แล้วหลุม footing ที่ผมทำเนี่ยมีขนาด ของหลุมเนี่ยค่อนข้างกว้างนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะทรุดนะครับ ทุกหลังเลยนะครับผมจะทำ footing ทั้งหมดเลย อย่างหลังเนี้ยมีขนาดความสูงพอสมควรเลยประมาณ 3 เมตร แล้วช่วงบากเสานะครับ เราก็จะ จับน็อตครับ 3 หุ่นนะฮะ บากหัวเสาเนี่ยให้หัวเสาคอนกรีตนะครับ มานั่งบนเสเลยนะฮะ นั่งตัวบนบากเสเลย แล้วนะครับ ส่วน หน้ากว้างของเสา จะมีขนาด 6 นิ้วนะฮะ <coughs> นี่ฮะ เดี๋ยวผมให้ ดูเสตัวบ้านนะครับ ซึ่งมีขนาดหน้า 8 นะครับ ทั้งตัวบ้านและตัวระเบียงนะครับ ยาวตลอดเลย 7 เมตรไม่มีต่อนะฮะ ตัวรอดตัวตรงนะครับ แล้วแต่เรียกเนี่ยผมวางซึ่ง เวลาวางเนี่ยช่องไฟของผมจะค่อนข้างถี่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเดินบนบ้านเนี่ยมันจะไม่ยวบยาบนะครับ เวลาเราขึ้นตั้งเสาเอกหน้างานเนี่ยก็จะมีการทำพิธีบอกเจ้าที่เจ้าทางเหมือนกันนะครับ จะมีพิธีขึ้นเสาเอกที่ลูกค้าจัดเตรียมไว้หน้างานนะครับ อันนี้จะเป็นฝาบ้านไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่านะฮะซึ่งเป็นไม้เก่า ไม้พวกนี้ราคาตามต้นทุนนะครับ ผมคัดอย่างดีเลย ไม้ยาวตลอดไม่มีต่อเลยครับ ไม้สวยมาก ด้านหลังนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตัวบ้านหลังนี้มีเสาทั้งหมด 11 ต้นนะฮะ ความสูง 3 เมตร สูงๆเลยฮะ ไม่ต้องกลัวเลยว่า มันจะต่ำจะเตี้ย เพราะเดี๋ยวด้านล่างเนี่ย step ต่อไปก็คือลูกค้าจะต้องเทคานนะครับ โดยการสกัดมุมเสาเนี่ย เดี๋ยวช่างก็จะสกัดมุมเสาเนี่ยทั้ง 4 มุมนะครับ จากนั้นเทคานรัดเสาทุกต้นนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้ดินมันจะทรุดจริงๆนะครับ อุบิเหตุดินมันทรุดจริงๆเลย ตัวบ้านเสาก็ยังนั่งอยู่บนคานคอดินที่ช่างทำไว้นะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่ามันจะทรุดนะฮะบ้านในอดีตโบราณมาเนี่ยการต่อเสาสูงของบ้านในอดีต ที่ผ่านมาเนี่ยฝังเสากันแค่ 20-30 เซนเองนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบแล้วไม่มีการทำ footing ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น step มาตรฐานนะครับบันได 11 ขั้นในระดับความสูงแบบนี้นะฮะ ผมไล่ลูกขั้นค่อนข้างมาตรฐานนะครับ 20 เซน ลูกบันไดหนา 2 นิ้วไม้ประดู่ครับ หน้ากว้าง 10 นิ้วเลย ตัวแม่บันไดนี่เป็นไม้เต็งไทยแท้ๆเลยนะฮะอันนี้ผมกล้าการันตีเลย ความหนาแม่บันได 2 นิ้วนะฮะดูลูกบันไดฮะหนา หนามากเลยเทียบจากนิ้วผมเนี่ยฮะ หนา 2 นิ้วเต็มเลยนะครับ เสาบันไดผมทุกต้นนี่เน้นความอลังการนะฮะมันจะเป็นเสาหน้า 5เอามาปรับใส่แล้วนะฮะบางคนบอกว่า ทางร้านบอกว่าเสา 6 นิ้วเสา 5 นิ้วเวลามาวัดแล้วทำไมมันไม่เต็มเลย 6 นิ้วเหลือ 5 นิ้วครึ่ง 5 นิ้วเหลือ 4 นิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับต้องกลับเรียนเลยครับเปรียบเทียบได้เหมือนเวลาเราไปจ่ายตลาดนะฮะเวลาเราซื้อปลา1ตัวเนี่ย ชั่งกิโลเต็มๆเนี่ยก็ได้1โลนะครับแต่เวลาแม่ค้าถอดเกล็ดควักไส้ควักขี้ออกแล้วเนี่ยเอากลับไปชั่งกิโลใหม่มันน้ำหนักมันไม่ได้เท่าเดิมหรอกครับเช่นเดียวกับไม้เก่าครับ ผ่านการปรับใสไปแล้วก็จะไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบนบ้านกันนะฮะอันนี้จะเป็นประตูกันตกนะฮะกันสุนัขได้ ดูลายของลูกบันไดนะฮะที่เป็นไม้ประดู่ แก่นใหญ่ๆแบบนี้อายุต้นก็มีเป็น100 ปีนะฮะ ต้องมีเป็น100 ปีแน่นอนเลยทั้ง 11 ขั้น การทำบันไดลักษณะแบบนี้ทำยากนะฮะสเต็ปร้านผมอย่างที่บอกนะฮะเจาะทะลุและยิ่งเป็นแนวเฉียงลงแบบนี้การไล่องศาและเจาะแบบนี้เนี่ยทำได้ยุ่งยากมากนะฮะ เครื่องมือประสบการณ์ของช่างหลายๆอย่างต้องบวกกันนะฮะมันต้องพร้อมจริงๆกว่าจะได้เป็นลูกบันไดลูกกึงระเบียงอะไรแบบนี้ต้องผ่านกรรมวิธีเยอะแยะครับต้องเอาไม้ไปกึงกลมมาด้วย เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูด้านบนนะฮะ ด้านระเบียงเนี่ยจะมีขนาดนะครับความกว้าง3 เมตรนะฮะยาว7 เมตร พื้นระเบียงหลังนี้ลูกค้า request นะครับขอให้เป็นไม้รางลิ้นนะฮะหน้า6ตาม step มาตรฐานผมจะทำเป็นตีกระทบเว้นร่องนะฮะแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการรางลิ้นจริงๆเนี่ยแจ้งผมได้แต่อนาคตเวลาฝนสาด อาจจะมีปัญหาบ้างนะฮะเรื่องหดเรื่องขยายเพราะว่าต่อให้เป็นไม้เก่าวัสดุที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นไปไม่ได้เลยครับที่มันจะไม่หดบางแผ่นหดบางแผ่นไม่หดแต่ถ้าเป็นไม้เก่าเนี่ยเวลาเขาหดอาจจะ 5% 10% จะแตกต่างจากไม้ใหม่ซึ่งมันหดเป็นเท่าตัวเลยนะฮะ เอาละนะครับหน้าต่างเนี่ยจะมีขนาดนะครับความกว้างของบานหน้าต่างเนี่ย50 เซนนะครับ สูง150 เซน ขอบบานหน้าต่างที่เราใช้เนี่ยต้องเป็นขอบ4นะครับเพื่อความแข็งแรง พวกนี้ผมมีโรงงานผลิตประตูวงกบหน้าต่างเองนะครับเป็นร้านคุณพ่อผมอยู่อำเภอบางบานนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางเข้าบ้านหลังนี้จะแยกเป็น2ห้องนอนนะครับประตูผมสูงกว่ามาตรฐานทั่วไปนะครับประตูจะสูงถึง2เมตร20 เซนติเมตรนะครับ สูงมากๆนะฮะ ความกว้างนี่80 เซน ขอบ ไม้ที่เอามาใช้ทำบานประตูนะครับจะเป็นขอบ8เลยนะฮะ ขอบ8เต็มๆเลยเนี่ยใหญ่กว่าทั่วไปเลยนะเจาะลูกบิดก็ได้นะครับ ลักษณะ รางเลื่อนที่ผมใช้เนี่ยลองสังเกตดูว่ารุ่นหลังๆมาเนี่ยผมลงทุนเพิ่มนะครับผมจะใช้เกรดที่ high-end หน่อยเลยนะฮะเกรดดีเลยเป็นเฮเฟเล่นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเงียบมากและมันจะลื่นนะฮะในอดีตที่ผ่านมาผมก็อาจจะยอมรับนะฮะว่าเกรดที่ใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะฮะเป็นเกรดระดับกลางๆที่พอใช้ได้นะฮะแต่ทุกวันนี้ผมปรับหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะเงียบมากเลยเป็นเฮเฟเล่นะครับ ในห้องนอนนะครับต่อหลังเนี่ยจะมีขนาดความกว้าง 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับ แบ่งเป็น2ห้องนอนโครงสร้างไม้ภายในหลังนี้เฉพาะหลังนี้นะครับที่ท่านผู้พันเพิ่มค่าใช้จ่ายมาในจังหวะที่ผมได้เป็นไม้เนื้อแข็งไม้เต็งเข้ามาพอดีนะครับ สวยมากๆนะฮะที่เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างเงี้ยและยาวตลอดเลยนะฮะในแนวลูกตั้งเนี่ยทุกแผ่นผมการันตีเลยว่ายาวตลอดไม่มีต่อแน่นอน ลูกค้าท่านใดถ้ามีโอกาสได้มาเจองานจริงที่ร้านผมนะครับ อยากให้มาดูก่อนเลยครับว่ามันจะเหมือนที่พูดหรือเปล่าเพราะว่าการดูผ่านเลนส์กล้อง ผ่านหน้าจอคอมพวกนี้ไม่เหมือนมาดูด้วยตาตัวเอง step ต่อมานะครับด้านหลังเนี่ยเดิมทีจะเปิดเป็นประตูห้องน้ำนะครับซึ่งแยกเป็น2ห้องแต่ว่าหลังนี้ท่านผู้พันเปลี่ยนแผนนะครับยกเลิกจากที่จะต้องกั้นห้องน้ำทั้ง2ห้องนะครับ หดให้เหลือห้องเดียวนะครับ และตกแต่งเป็นห้องไม้เข้าไปนะฮะในอนาคตอาจจะเป็นห้องอะไรก็สุดแล้วแต่ท่านลูกค้านะครับ แต่ในสเปคของราคานี้นะครับ 700,000 บาท จะเป็นห้องน้ำคอนกรีตปูกระเบื้องให้นะฮะในภายใน เพราะฉะนั้น2ห้องนี้มันจะทะลุกันได้จากด้านหลังนะฮะ ธรรมดามันต้องเป็นผนังแยกส่วนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น แยกชิ้นกันนิดนึง นี่ฮะความเงียบของฮาเฟเล่นะครับ ชุดอุปกรณ์รางเลื่อนนี่แบกรับน้ำหนักได้กว่า100 กิโลเลยนะฮะ หลังนี้ก็ยังมีอีกสัก 5% ถึง 10% ที่ผมอาจจะต้องมาเก็บงานซ้ำอีกนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องรอ run-in ของตัวบ้านนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเป็นบ้านใหม่อย่างนี้ หลายๆอย่างมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะฮะ ผมจึงมีเรื่องบริการหลังการขายนะฮะ มีเรื่องการ service อะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะโดยส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ผมทำมาหลายๆหลังนะครับ เมื่อเวลาเรามาส่งแล้ว มันจะไม่สมบูรณ์ในสักทีเดียวนะฮะ มันก็จะมีเรื่องของหลังคารั่วบ้างบางหลังไม่ทุกหลังนะครับ ประตูหน้าต่างปิดเปิดยาก พวกนี้มันจะมีปัญหาในบางหลังนะฮะ จะเป็นช่วงแรกๆ ผมจะตาม service ให้ ทุกหลังนะครับ บางครั้งการ service ของผมอาจจะช้าบ้างนะครับ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ แต่ผมไปแน่นอนนะฮะ บางท่านนี่รอผมมาเป็นเดือนเลยนะฮะ ยังไงผมกลับไปทำให้แน่นอนครับ แต่เนื่องจากผมเป็นร้านเล็กๆ บางทีการเดินทางอาจจะใช้เวลาหน่อย หรือว่าอาจจะติดงานหน่อยนะฮะ นี่เป็นตัวไม้ประดู่นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในของห้องนี้อีกห้องนึง ระบบไฟฟ้าภายในลืมบอกไปว่าผมทำให้ทั้งหมดเลย แล้วผมทำเป็นระบบไฟฟ้ามาตรฐานแล้วนะปัจจุบันนะครับ มีการเดินร้อยท่อเข้าบล็อกค่าเฟกนะครับ เดินสายระบบปลั๊กกาวนะฮะ จะเป็นสาย 3 เส้นนะครับ ขนาดมาตรฐาน 2.5 มีตู้ circuit กันดูดกันช็อตนะครับ ถ้ามีสายเมนมาเนี่ยเข้าตู้สามารถใช้ได้เลยนะฮะ ในอดีตที่ผ่านมาการเดินสายไฟของผมก็จะเดินเช่นเดียวกับบ้านไม้ทั่วไปโดยการวางสายลอยไว้กับแปไม้นะฮะ แต่ว่าการทำงานของผมที่ผ่านมาจะมีลูกค้าแนะนำตักเตือนนะฮะ ช่วยกันดีไซน์ ไปด้วยกันนะฮะ ผมก็จะปรับเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆ พยายามทำบ้านทุกหลังให้ดีที่สุด ตัวนี้ก็จะเป็นราวลูกกรงนะฮะ จะมืดไปสักหน่อยนะครับ จะเป็นราวลูกกรงระเบียงเหมือนกันนะฮะ ในการเจาะทะลุ ผมจะไม่ต่อเลยนะฮะ พวกนี้จะไร้รอยต่อครับ ผมจะเจาะทะลุให้มันยาวตลอดลงไปถึงข้างล่างเลย เพราะฉะนั้นมันจะมีความแข็งแรงทำความสะอาดง่าย เรียบแต่หรูนะฮะ ไม่ซ้ำใคร สำหรับท่านที่สนใจบ้านสไตล์นี้หรือสไตล์ไหนๆนะครับ โทรมาคุยกับผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0877520030 นะครับ และเบอร์ 0823523009 นะครับ หรือจะแอดไลน์ ID มาคุยกับผมก็ได้นะครับ ที่ ไลน์ ID chai.ja เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทุกท่าน อีกทีนึงนะฮะ เรื่องเบอร์โทรและ ไลน์ ID ลูกค้า YouTube Channel นะครับ ผมฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าแฟนเพจช่อง Facebook นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่ผ่านมานี้ต้องขอบพระคุณเลยนะฮะ ลูกค้าทุกๆท่านที่ให้โอกาสผมได้มีงานทำนะฮะ มีทั้งคำติชมที่ผ่านมา มันทำให้ผมได้แก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่เราผิดพลาดมาเรื่อยๆ จนณปัจจุบันผมคิดว่าการผลิตบ้านของผมเนี่ยเริ่มมีความสมบูรณ์แบบ กว่าในอดีตมากขึ้นนะฮะ จุดขายร้านผมไม่ได้อยู่ที่ราคานะฮะ จุดขายร้านผมอยู่ที่คุณภาพที่ผมคัดไม้มานี่ ผมจะทำคัดออกมาให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นต้นทุนมันสูงตามขึ้น แต่ลูกค้าได้ไม้ดีแน่นอนนะ ไม่มีเศษไม้แน่นอน คิวงานของผมในแต่ละปีเนี่ยหลายสิบหลังนะฮะ ไม่มีเศษไม้ที่ไหนที่สร้างบ้านได้มหาศาลมากมายขนาดนี้แล้วฮะ นอกจากไปไล่ประมูลงานข้าราชการไม้เก่า ไปซื้อบ้านเก่า หรือบางครั้งไม้ไม่พอต้องไปไล่ซื้อตามโรงไม้ค้าไม้เก่าด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมจะพยายามนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับบ้านไม้งานไม้ อย่างต่อเนื่องนะครับ ลูกค้าคนไหนที่ มีข้อมูลสงสัยก็โทรมาคุยกับผมได้เลยครับ อะไรที่ขาดตกบกพร่องลงไปในการนำเสนอก็ขออภัยด้วยครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ